สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นงเยาจะพาทุกคนมาดูศูนย์ฉีดวัคซีนที่มหาวิทยาลัยรามคำแหงกันนะคะเอ่อครั้งนี้เป็นการฉีดวัคซีนบูสเตอร์นะคะ เข็มที่สาม เดี๋ยวไปดูบรรยากาศภายในค่ะอ่าตอนตรงนี้นะคะเป็นจุดพักคอย แล้วก็อืมช่วงที่นงเยาได้เนี่ยค่ะ ได้ได้คิวนะคะ ก็เป็นช่วงประมาณบ่ายโมงกว่าๆนะคะ ผู้คนก็บางเบาค่ะ บรรยากาศสบายๆ แล้วก็การให้บริการนี้บอกได้เลยค่ะ ว่าไวมาก มาแล้วค่ะเนี่ยค่ะ คิวที่นงเยาได้เลขสวยซะด้วย ห้าห้าห้า ฉีดแล้วขำ ทุกพื้นที่ก็จะมีโปสเตอร์แบบนี้นะคะ ที่จะบอกถึงกระบวนการขั้นตอนว่าอ่าลำดับที่หนึ่งทำยังไง สองทำยังไง สามทำยังไง สี่ทำยังไงอ่าจบที่กระบวนการขั้นที่แปดนะคะ ก็คือเราก็จะไปนั่งคอย สามสิบ นาทีเพื่อดูอาการนะคะ หลังจากฉีด พอเข้ามาด้านในนะคะ บรรยากาศภายในก็โล่งๆ โปร่งๆ สบายค่ะ บุคลากรทางการแพทย์ให้บริการดีมากเลยค่ะ ก็เดินเข้าไปตามๆกันไปนะคะเอ่อถึงคิวแล้วก็จะมีการ เรียกแบบ สบายๆมากเลยค่ะ ถ้าใครมาเอ่อลองใช้ได้ใช้บริการนะคะ จะเรียกว่าลองก็ไม่ได้ ถ้ามาเอ่อฉีดวัคซีนที่ศูนย์นี้ก็บอกได้เลยค่ะ ว่า บรรยากาศดีแล้วก็ผู้คนโล่งสบาย เอ่อตรงบริเวณที่จะฉีดเนี่ยนะคะ จะอยู่ชั้นสองค่ะ ก็เดิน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 เข้าไปนะคะเอ่อบรรยากาศก็จะเป็นห้องโถง เพราะว่าตรงนี้อืมรู้สึกว่าจะเป็นหอประชุมอะไรสักอย่างเนี่ยค่ะ นงเยาก็ไม่ได้มารามคำแหงนานแล้วนะคะ เข้าไปด้านในก็ว้าว ดีมากๆเลยค่ะ รอคิว เดี๋ยวถึงคิวนงเยาฉีดแล้วค่ะ จะบอกว่า ตอนที่นงเยาได้ฉีดนี้แบบหมอมือเบามาก ไม่รู้สึกอะไรเลย เหมือนแบบว่า เออ ทีแรกก็แบบเกรงๆว่าตัวเองจะเจ็บหรือเปล่านะคะ แต่เอาจริงๆแล้วไม่เจ็บเลยค่ะ
ต่อไปอาจจะมีปวดๆที่ฉีดก็น้ำแข็งประคบนะคะถ้าปวดเยอะปวดไม่มีไข้ทานพารานะคะ
น่ารักมากเลยคุณหมอใจดี ใจดี ฉีดไปแล้วค่ะปื๊ด
ถึงจะฉีดแล้วก็ยังต้องใส่แมสและเว้นระยะห่างเหมือนเดิม
เดี๋ยวจากเสร็จกระบวนการนี้นะคะ เดี๋ยวนงเยาก็ไปอยู่ในจุดพักคอยค่ะ คอย สามสิบ นาทีเพื่อรอดูอาการนะคะ เท่านี้ก็เสร็จกระบวนการการฉีดวัคซีนบูสเตอร์เข็มสามแล้วค่ะ ที่นงเยาได้รับก็เป็นแอสตราเซเนกานะคะ ตรงนี้ก็บริเวณพักคอยค่ะ เดี๋ยวรอ สามสิบ นาทีก็เป็นอันเสร็จสิ้นแล้วค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็พาชมบรรยากาศนะคะ ที่ศูนย์ฉีดวัคซีนมหาวิทยาลัยรามคำแหงค่ะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ